หนึ่งสองสาม
โอ้ระวัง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  ค่อยเด้อค่อยเด้อ หนัก
เอาผ้าคนคนเอาผ้าก่อน
เออแม่ละหมื่นหา
มือผ้าอุ้ยอุ้ย
นั่นแหละก็เอาผ้าออกให้เบิดก็ได้ มันมื่นมันอันตรายเลยเข็มขัดอีก
มันหนักเด้เนาะ
มันนักจะง่ายก็แค่เลยอยู่เด้อ เอามาไว้
ได้บ่
อ่า พลิกขึ้นก่อนเนาะ ล้มล้มหัวลงคนละกันพลิกขึ้นเลยนะ ล้มล้มหัวลง เอา เอาละ แค่นั้นกับแค่นี้เหมาะแค่ไหนเหมาะมึงเนาะ แค่ลุ่มเหมาะแค่ลุ่มเนาะกว้างเนาะ
เราไปที่ไปซ้อนกัน
เออ แค่นี้สองเลย ได้ได้บ่ แค่นี้เหมาะบ่ถ้าบ่เหมาะก็เลื่อนลงมาแค่นี้ เหมาะเหมาะ
มือมือมือ มือปะเนี่ย
อีกน้อยนึงก็ได้ยังข้าง คอยเตือนอยู่ เอาก็เอาออกขนาดมุมมา
เอาให้ปกของ
แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเอาห้องข้างล่างห้องข้างล่างเลย
ย่างไป เลื่อนเลื่อนเลย เข้าไปหาแท้ผู้หญิง ย่าง แล้วอะไรวะ น้อยนี้
อาจารย์ต้องโอ้มันจะได้บ่ เอาแก้วลบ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 ไป
เออ
โอ้ไม่นั่งข้างเลย เอาย่างมาหนึ่ง ย่างมา
เอาออกเส้นก่อนย่างมัน
เอาเจ็บเจ็บ เอาเจ็บดีขึ้นมันยังระวังเก็บระวังเก็บ เอาเก็บได้เลย
วัดกันมา
ได้ได้
โอ้ยทาสีขาวงามไป
เอา
มอบให้ท่านถึง
คันลูกเอาแล้วเนาะ แต่คันเทิงมาเลย
น้อย เพราะว่าตัวนี้ก็สูงเลย
พอแท้สูงเนาะ
โอ้ยให้กระสูงเลย
สูงน้อยแท้สูงแต่พอดีกันนะ
พอดีกันเลยนะ
ไปว่ามาก่อน เอาเอา หลังออกก่อนบ่ค่ะ เอาทีนี้เนาะ
เพื่อนพี่เอาตรงนี้ขึ้นมาง่าย เอาองค์น้ำตา เอาอย่างองค์เดียว วางให้เขา
เอาดีๆได้ขนาดนี้
เอามาเออตอนนี้
น้ำเลย
หนึ่งสองสาม
องค์นี้
เอาเอาไปนะ
ใจดี เออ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 
แต่แต่องค์ใหญ่จะองค์นี่โอ้สองสาม เดี๋ยวนี่หนักตรงกับคนคนนักคือกันเนี่ย เอาไม่ออกดอกหวะ เกิดหวะ
ไปเลย
โอ้
เรื่องเรื่อง
คือว่า จะเอาไว้เมื่อไหร่เนี่ย
นี่นี่ค่ะ นี่ สองแท่นี่สององค์
เกือบเกือบตันแล้ว
โอ้ย
เกือบ
ร้อย
ร้อยโล
ร้อยกิโล
แม่นเนาะ
จะว่าประมาณร้อย โอ้ตัดนี่ไปยกเลย
เกือบพออยู่
โอ้นี่นี่นี่เอาไว้นี่วะ
นี่คือเกือบหลายแท้กันหน่อย
มามามานี่วะ
ห้าร้อยห้าร้อย
หรือว่าจะเอาไปกุ้มเดียวกัน
ตัวนี้เอาหน้าเลยบอกเอาหน้า
เออได้อ่ะ แล้วแล้วองค์นี้นะองค์นี้ก็ง่าย
องค์นี้ซิกเข้าไปไหนบ่
แม่นองค์นี้ก็จะเอาไปพุทธ เอานี่เอานี่เอาไว้แค่นี้องค์นี้
บริแทกมึงว่ายัดเอาเอาองค์นี้เข้าในบนนี้
เออ
แทกมึงบอกเข้าใน
ลองมือลองมือไปเชื่อมาไปเชื่ออยู่
นี่บอลนี้ยังได้อยู่ได้
ได้ได้เขาเนี่ยเดี๋ยวจัดสรรนะจะจัดสรรไหม จัดสรรไหม จัดสรรไหม แค่นี้พระเห็นได้บอกนึงได้ปะ บอก
จะได้ทั้งแทนทั้งแทนลุงแล้ว
เอาที่สุด
โอ้งาม
ไหนเดี๋ยวเหลือเหลือเหลือ
โอ้นักอย่างนี้ แก้ว
อันนั้นเลย แม่แม่ทิม
โอ้ได้ ได้ได้
เอ้าเลื่อนได้ขนาด เอาเลยเอาเลย
เอาองค์นี้ไปใส่
เอาตัวใหญ่หน่อยบ่จันสุบันเอาตัวใหญ่ก่อนดีบ่
เอาองค์นี้ไปใส่
เอาตัวนี้ก่อนบ่
ตัวนี้ขึ้นได้ครับ
เอาองค์นี้ออกก่อนค่ะ
มา
ตัวนี้ต้องสี่องค์ก็ได้
สี่ตัวนี้ สี่บริสามเรา
เอาองค์นี้ไปไว้ใส่อาจารย์
เมื่อหันเท่าไหร่ก่อนสามบ่
ไปพุ่นบ่ สามคนสาม
เอาเลื่อนออกไปข้างในก่อน
เอาไปไว้ทางทางหลังก็ได้
เอาเขาได้บ่
เอาที่ก่อนข้างหลังก่อนใช่ไหมก่อนบอก
เดี๋ยวไปบ่
อันนี้แบบอยู่ว่าศรีสะเกษบ่นี่
เมาอยู่แล้ว
เอามือหมูคณะเอาเอาคนใส่เลย
ไว้ใส่หนึ่งจ้ะ ผมว่าให้ไปหลีข้างหลังก่อน
ใส่ตัวนี้
เอาไว้บน
อย่าเด้อ
เสา นั่นแหละ
หลีก่อนเนาะ
มาก่อนก็ได้
โทรศัพท์ผู้ใด
เอากวาดแล้วบ่
ของผู้ใด
เอาพากวาด เอาองค์ใดใหญ่ๆก็ได้ในองค์นี้นะ
เทิงก้อนคนน้อยเอาเทิงออกก่อน
เอาตัวองค์ใหญ่นี่บ่ขนาด
เออองค์ใหญ่ก็ได้พอแก้ว
เท่านี้เอา
องค์ใหญ่ก็ได้นี่
องค์นี้พอดีคุมหมด
เอาเอาเอาตัวเอาองค์ใหญ่ก่อน
โอ้เอาไว้พุ่นก่อนบ่
แทกกันเลย
เอาง่ายไหมท่าน
แทกองค์นี้เลย
ง่ายพระ
แล้วองค์ใหญ่จะใส่นี้
แมนพอดีเป๊ะ
องค์นี้เข้าขึ้น
บ่บังบ่พอแก้ว
เอาเอาตัวนี้ก่อนก่อนเอาเอาองค์หน่อยก่อน
โบบัง
บ่บังบ่
ก่อน
ชิดกันอยู่เลย
เนี่ยผ้าใหญ่นี่บ่บังผ้าน้อยบ่
จะสิบังแน่เด้ขนาด
เบิ่งให้ดีเด้
แต่ว่าองค์ใหญ่เข้าบ่ได้บ่ได้ได้คนใด องค์ใหญ่เข้าได้ครับบ่ได้ มีแต่องค์น้อยเข้าได้
บางดอกนี่มันอยู่สูงเด็ก
อ่าบังบ่บัง
เออ บ่บังดอกเขาได้
แต่ว่าเขาเสลียงกันเสลียงเอาไว้ทั้งนั้นเนาะ
เสลียงกัน
เอาลองจัดสรรเบิ่งสิ
มาข้างนี้เนี่ยเห็นดอกเขาได้มาข้างนั้นบ่เห็นก็มาข้างนี้เหรอ
เอาเอา เอาเลยเอาเลย
เอาป้อนขึ้นมารถเขาได้องค์นี้ป้อนขึ้นเทิงๆมันก็ได้เขาได้ตัวปอมแป้มมันขึ้นเทิงเลย
ไว้ไว้พาน้อยแค่แค่นี้ก็ได้ก็ได้
อันนี้เขาได้เอาป้อนขึ้นเทิงเลยเขาได้อาจารย์
แค่นี้มันก็แค่นี้
สององค์บ่
อันนั้นทางเทิงนะ
ได้หลาย
เทิงมองบางนะโดยโดยให้นะทางหน้านะ
มาผู้เดียวนะ
เออป้อนขึ้นเทิงรถ
ก็ได้
โดยเขาได้
ห้อยตั้ง
เมี่ยงหวะ
ตั้งให้ดี
เอาเจ้าคนแปลงกันเลย
เอาจัดสรรก็จัดไว้ก็ได้เอาวางไว้ก็ไว้จัดไว้
เจ้าคนแปลง
จัดไว้ให้เหมาะสม
บอกเขาตัดมาแล้ว
มาแล้วเนาะ
แล้ว
ลูกน้องผู้ในห้อง ห้องแมงแมงแมง
ได้สิวะ
เป็นอย่างนี้นะ
คุณพูดมาแล้ว ไอ้ไหน ขึ้นมาเอาคุณ ขึ้นมาเลย สองนางนี่สองนางอย่างนี้สองนางนะ
เอาเอาหน่อยสิอยู่ทางหลังบ่
เออ
เดี๋ยวขึ้นไป
เอา เออวันนี้สุผู้
ที่หัวมาไปหลายคนกินเนาะแม่นหาต้นไว้
โอ้ยระวัง
ไปไปไป
คือย่อไว้แต่สมบัติ
บ่ได้แล้วสององค์ได้
อย่า อย่าสู้ครับอย่าสู้นั่นหลายคนนะบอกกล้าแน่ใจว่าเอาเอาตัวทำตัว เอาที่ได้
เวียงเวียงเออ จับมาเด้อจับมาเด้อ
หัวหัว
เออเวียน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  อาจารย์เอาชิดมาตั้งทีเลยป่ะ
เออ
เอาเอาเอามาเอามาเอามาใส่เนาะว่าเอาใน
เอาเอามาทางนี้หลายๆก็ได้เพื่อเพื่อจะบ่บัง เพื่อจะบ่ให้องค์ใหญ่บัง
แม่ เอานี้ก่อน
เอามาเต็มจำๆเลย เออเอาจำๆเลยบ่จำหินเลยบ่ เพื่อบ่ให้บังเอามาทั้งหลายเพื่อบ่ให้บัง
ตั้งหน้านี่เที่ยงเนาะ
แม่น
ไว้หน้านี่เที่ยงเหมือน
ได้แต่ปูนเที่ยง
เออยังผมเป็นยังมุดมุด
ไว้หน้าเที่ยงคนนั้นก็ตรงที่ที่คนนั้น เออได้บอก
ได้เนาะ เอา
ได้บ่จ้าหัวลงหน่อย
องค์น้อยได้ใช้ได้ปะ องค์องค์เนี่ย
ได้อยู่แล้วได้ได้
องค์น้อยได้ปะ
เออ
พอได้จ้ะ ถ้าบ่ได้ก็ซิกเข้ามาเติมกัน ได้สบายถ้าบ่ได้ก็เอามาเติมซิกมาเติม
ได้ได้ได้
ยับมาเติม
หนึ่งสองสาม
เออแล้วก็ซอยได้แท้บัดนี้นะ เอา คุณนะ
เอาเก็บเอาเก็บเอา
สาธุสาธุ
โอ้โห หูหักหูหักหูแตกหูแตก
เนี่ยเอานั้นนกกาวกาวมาส่ง
ร้านซ้ำหูแล้วร้านซ้ำนี่แหละ
ได้หูเลยเด้
เอาเลยว่าแขนกับเกียร์
กันโนกันโน เอาองค์ในนี่บัดนี้ขึ้นแทน
สูงเนาะ
สูงแท้นี่บัดนี้ระวังนะ
สูงตัวนี้
บุญนัก
ต้องมีใบใบนี่บ่
โดย
เอาเอาหัวขึ้นเลยบอกอะไรหัวเราจะดี
อ่ะตอนนั้นอาจารย์เพิ่น
เอาเอาเกตขึ้น
เอาหน้าปกได้ใบใส่
หน้าปกเสียไว้
อ้าวหน้าปกก็จะคนนี้
เออได้ได้
เอาตัวไหนเอาองค์ไหนตรงก่อน
หน้าปกขึ้นมาเบียง
ได้ได้
แต่ว่าเอาตัวนี้ขึ้นก่อน
ตัวนี้ขึ้นก่อนมันจะมีจะมีวันเยี่ยม
เอาองค์ใหญ่ขึ้นก่อนพ่อ
เอาเอาหัวเอาหัวเกตขึ้นเลยแต่ว่าได้โจมมากขึ้นไปแล้วมันคนส่งเลย
โอ้บิ๊กบิ๊กเลย
เอาเอาเอาเร็วเร็วซอยซอยซอย
เอาจบ
โอ้ยเราจับ
เอาเต็มที่เอาเต็มที่อย่าปลาเด้ออย่าปลาเด้อเอาเต็มที่เอาเอาเอาเต็มที่เลยกำลัง
คนมาเอาหนึ่งสอง
ครับ เอา
เอาตั้งก่อนคนนี้พักแขนก่อนคนนี้
ไปสิขึ้น
ซิกย่างไปหน่อยซิกย่างไปหน่อยเอาตั้งท่าซิกย่าง โดยค่อยย่างย่างไป เอา เอาคนนี้ไปคนนี้เนี่ย
ขึ้นเอาขึ้นนี้ได้แบบนี้เนาะ
เอาขึ้นอย่างนี้
โอเค เอาแค่นั้น
เอาได้
สองสาม
เอา วางเลยก็ได้วางก็ได้วางเออ
เอาเสียน
เออเสียงกันนี้
ยับไปหุ่นอีกเนาะ
โดยโดยค่อยๆค่อยๆ
ไหนบ่
อีก
บ่มองนี่นะนี่เนาะ
เอาเอาจำจำที่เรียงกันหน่อยเพื่อไว้ที่ออกให้เพิ่นมาอีกอีกอีกเรียงเลย ให้นะเอาเข้ามาอีกหน่อยเอาไว้หน้ามาบัดนี้ เอาอีกนึงหน้าตรงๆอีกตรงบ่
เออ อีกหน่อยนึง
อีกนึงคนละ
พ่อ หมุนหมุนหมุน
มาที่
พูดออกนอก
บ่เป่าบ่มาคนละบ่มา
หมุนมาหมุนมา
จะได้
ตัวครึ่งหนึงอยู่
อีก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 
แตกเลยเนาะแตกแตก
เอามาอีก เต็ม
ไป หินนี่บ่ แม่นแล้วหินตัวนี้มันอ่อนนี่จะหินอ่อน
เนาะครับได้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 ที่เนาะ
ได้ครับ
ก่อนแข็งๆจะก่อนเดียว
ให้ก้อนแข็งมาก่อน นี่อันนี้อ่อนพอ ไปแล้วไปแล้ว
ได้อยู่
ฮะ ได้บ่เห็น
เวลาเป็นแบบไหน อ่า หน้าครกแล้วนะมันนี้เนาะ
แม่น
นักปกนักขึ้นกันเล่นนักปก
ว้าว
เดี๋ยว
แล้ว
นี่แหละสาม สามสี่พระองค์นี่ แต่ว่าเจ้าของที่วันนี้แล้วสินักขโมย
แม่
เพราะว่ามี
มีหนาเพิ่งเถอะ
นักแฟนจะมี
อืม
เอาไปจังหวะเลย
อ่ะใครสิอยู่ข้างหลัง
เอา
ข้างหลังนี่นักได้นี่เนาะ
เอาทางหน้าเข้าก่อนบ่หรือว่าที่เอานอน
แม่นๆเอาหน้าเข้าก่อนเลย เอาลงลง
นอนนอนบ่นอนง่ายเนาะ
นี่
นอนง่ายเอาเอาเอาทางนี้เข้าก่อนบ่ เดี๋ยวง่ายบ่ เพราะว่าเราไกล
เอาสิดึงเด้เพิ่นสิดึงตัวนี้ได้อีรอบนี่จับได้บ่
ไม่ยาไม่ยาสุปานันนะคนนั้น บ่มั่นใจปานนั้นคนนั้นมั่นใจ
บ่เฮาก็ต้องอยู่ทั้งลุ่มนี่
เอออย่าว่าเอาเอาองค์แข็งแข็งมามาพี่ก่อน
อ่ะ อ่ะจัดการ
มาจับแขนกันก่อน มาเดี๋ยว
เอาลงมาลงมา
บ่ใช้แรงงานหลายบ่หนักหลาย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาว่ามึงเรื่องมันขาดตัวนี้
อืม นัก
เดี๋ยว
เอาหัวมา เอาหัวมา
เอา
คุณเอาไว้คุณเอาไว้
บัวนักได้
โอ้พระนักโกนี่กำนักก็พระธรรมดาเนาะ
ผิดหรือเปล่า
ยังยังยัง
อีกหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองยุ เออเอาตั้งก่อนเลย เอาย่างเลยแล้ววันนี้โอ้ยสบาย นี่ เอาเอาสององค์เฮ็ดบัดนี้บ่ต้องเฮ็ดหลายน้อยพยายามจับโตแล้วก็น้อยอย่าตู้งัดหัวเพิ่นหลายอย่ามางัดหน้าครบหลายก็น้อย เอาเอาโตเอาโตก็น้อย
อ่าสาธุ
สาธุสาธุ อืม
เออเออจบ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  จบหลายจบหลาย
ถามองไงนะข้างในสิไปฟังไม่ใช่
งามที่ งามที่งามที่
แค่นั้นเลย
อืมเดี๋ยวยังสอง
สอง
สองอันเลย
อาจารย์สมบัตินู่นนึง นั่นได้อีกองค์นึงบ่
แค่นะ
ได้บ้าง
ได้อยู่บ่ได้
จะเรียนใครบ้าง
จะเลี้ยง
เอา
บ่ได้แล้วเดี๋ยวบ่งามบ่ งามอยู่เลยจะเลี้ยงสอนกันนะสิบ้าง
นี่มันจะลืมมัน
ต้ององค์น้อยใช่ไหม
องค์นี้องค์น้อย องค์ทองอยู่บ่
องค์น้อยใช่
เออคันองค์ทองพอได้
เอาองค์ทอง
โอ้กระทอกัน
เอาสูงเท่ากันเนาะ
โชกัน
เอาเอาองค์
เดี๋ยว องค์นี้แหละไปให้เราคนไหน
องค์นี้องค์นี้เท่ากันดิ
เออไปองค์นี้ต่อกันเลย
ไปเลี้ยงออกซะไปเลี้ยงออกซะ
เอาเนี่ย
เนี่ยเก็บเงินกว่าเอากัน
คุณลุงขยันเสื้อบริโภคเนาะ
นุ่งสบายคนนุ่งสบาย
เอ้ยย่อม
เอยอมเลยคนไหน เอยอมแล้วก็ได้ถ่ายรูปเลยคนไหน
เอาเลยบ่
โอ้คนได้ถ่ายรูปเลย
อาจารย์ป้าอาจารย์เป็นแก้วนะ
โอ้ยคนไหน
เอาเลย
คนนั้นก็มั่นใจครูบาอาจารย์แล้ว
นี่นะ
ถามน้ำหนักเขาเจ้าว่าองค์เท่านี้เท่านี้กิโลองค์เท่านี้เท่านี้กิโล คือนี่ก็บ่ไหวเลย
จะมาเกี่ยวเกือบตันว่าสั่น
ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นซ้ำทั้งแท่งนี่พี่ประมาณจักกิโล
เรื่องกิโลเรื่องเรื่องคำหนักกระเท่ากันกิโลคือกิโลกิโลกับสิบขีดเท่ากัน สมมติตัวนี้ ห้าสิบกิโลกับห้าสิบกิโลคือกันแต่ว่าเรื่องกิโล
ทำกันหิน
โอ้คำ
แต่ว่าคำจะหนักกว่า
องค์สำคัญในคำนั้นหนักกว่า
เออคันองค์สำคัญนี่คันว่าคำเลยก็มีตัวหนักกว่านี่คำจะหนักกว่า
ทำหนักกว่าเนาะ
เรียงลงมาหนักหน่อย
เอองามหลายโอ้โบบังคนนะโบบัง
บ่บางดอกบ่บาง
งามหลาย สุดยอดเลยสุดแล้วงามงามแท้
ที่ไปเนี่ย สองสององค์ที่ สุดท้าย
โอ้ย เต็มที่เลย
สุดยอดสุดยอด
มี
นี่นะแค่นี้สององค์
มีตัวนี้ปูกับโปแล้วทาสีขาวเลย
แล้วประธานจะคอยวาง เอา
สององค์ที่ จบครบพอดี
เอาตัวใหญ่ก่อนนะ
อลังการ
องค์ใหญ่องค์ใหญ่ อยู่ตรงหลังเอาว่าจะได้
โอ้โห โอ้หล่นตามกัน
จะรักตัวท่านใช่ได้
เอาตัวทางบ่
ขึ้นเทิงเทิงนี้เลยเนี่ย
โอ้ไปแล้ว
ขึ้นผิดแผนนะ
บ่ถึงละ
ขึ้นผิดแผนนะ
อ่ะขึ้นขึ้น
ตี
อยู่อยู่เลยอยู่เลย
ตีออกแล้วตรงนี้แล้ว ตีออกแล้ว
เรื่องกันได้ตรงนี้ เรื่องว่าผีวะ ผีวะ
คือว่าเข้าในเข้าใน
เขียนเอาที่
องค์นี้เข้าไปไหน
จะจับจะจับแขนเมื่อไหร่ เชิญไป เอาละเชิญไป
แขนสายไล่มาก่อน ไม่ยังมันไม่แปลกหรอก
เข้าไปข้างใน
นี่นะ
ลายลาย
นี่
ดมมันโอ้โห
นี่บ่แม่นไม่แปลก
เอาเอามาได้ก่อนตัวพื้นที่เรื่องหนามันหลายเลยต้นนี้เบา
นี่ต้องที่เรา จะเบาขนาดนี้
ระวังมือเขาเลย
อยู่วะ อยู่วะตอนนี้
ไม่ใช่พระตัว
ลมมาลมมา
เป็นพระที่ว่าพอท่านไปมา
ใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวมาหน้าอยู่ ได้ยกไปเจอกันได้
เจ๊เอาไว้อยู่
เฮ้ย
อีกองนึง
เอาจะได้เอาเลยบ่
เอาเลย
มาเลย
เอาเลย
ขึ้นมาตรงๆเลยเราเลย
ขึ้นแบบเก้าเลย
สู้ไปเลยเนาะ
จะอยู่บนนี้เลยอยู่บนนี้
ได้มั้ย
โอเคสูง เอาแล้วต้นเป็นจะได้
วะ
ต้นเขาอ่อนหรือเปล่า
บนจังหวะคนไหนเอาหัวขึ้นก่อนรถเก็บขึ้นก่อนเลย
มามา
โยน
ไปเลย
โอ้ยจะไป
เอาเร็วเลยเข้าไป เออเอาเลย
พี่พี่จะมาพี่
เอาได้แล้วไป
โอ้สมบูรณ์
โอ้
เออพอดีพอดีเป๊ะ
โอ้ โอ้
สำเร็จโอ้งามเพิ่น
ยิ้มมา
งามงามงามมาเนี่ยพี่ตัว
ขึงกล้ามเว้ย ขึงกล้าม
<laughs> อันนี้ ประดิษฐ์
เอาแค่องค์ยืนนี่
มันสิบ่ได้อเมซอนบ่บัดนี้เนาะ <laughs> ประดิษฐานพระพุทธรูป เออ พุทธรูปหิน
ตอนนี้บ่ได้โอ้ย
บันทึกแล้ว
ไปซ่อมซ่อมมันแม่ตัวได้ใช่ไหม
จะจับขาไปเลยเพื่อแต่นี้
อ๋อ
ไปในไม่ตู้เบิ้ง
ได้บ่
นี่นี่ประดิษฐ์สาสี่องค์
เนี่ยเนี่ยอย่าพาเขาได้
เจ็ดอะไร
อย่าพา
ยังบ่ได้
อย่าพาเอาองค์น้อยเอาองค์นี้ใส่ตรงนั้นกัน
ฮะ ไปเลยไปเลย
เอาองค์นี้ใส่ตรงนี้
นี่นี่สี่องค์เนาะ
องค์ไหนองค์ไหน
นี่บ่
ที่จะเก่า
เอา เอาองค์ทองขึ้นไป
ได้บ่
ได้ได้ได้ ได้แล้วไป
ตาดีขนาดตัว เห็นบ่
<laughs>
เอาขึ้นใช้ขนาด
ให้ขึ้นนี้ก่อน
เอาเอานี่เขาได้องค์ทองวันนี้
นี่พี่
เอาครับเขาได้องค์ไหนอยู่พุ่น
นี่พี่หาเนาะหาองค์
ลง
โอ้โห
มี <laughs> อืม
โดย น้อยนึง คนน้อยบอกว่าแปลแม่มา
อันนี้สององค์มั้งครับอันนี้สององค์
ใส่
เออขึ้น
อาจารย์สิเอาสององค์บ่
ด้วยเลื่อนไปทางนี้
มันตีบ่งามที่ได้วะ
นะ
อะไร
ตัวไม่ได้นะงามเลย
ไอ้สององค์เพิ่น โคหนาว
แม่แล้วเอ้ยเราไปอยู่พี่เอ้ยไปอยู่พุ่นแม่
อืม
เอาเอา เอาเดี๋ยวนี้บ่ใช่นี่บ่
จัดสรรเรียบร้อยเนาะ
ใช่นี่ใช่นี่
งามปานหยังบัดนี้ งามปานแต้มเลย
เอาหมด ได้บ่
อ่า
บังบ่ถ้าบ่บังถ้าบังก็ได้เปลี่ยน บังบ่บังบ่บ่รู้
เจ้าภาพเพิ่น คือมีตู้เจ้าของที่เพิ่น เขามีตู้เก้าหกองค์บ่
บังเลย บังนี่
หกองค์เนาะ ของพ่อแก้ว
บังนี่
สองเนาะ
บ่เด่นคนน่ะ
และไม่ออก
ใช่ใช่นี่นี่
ไม่ออกด็อกหนึ่ง
ก็ได้จะให้ไปตั้งเห็นคู่กับองค์นั้นได้บ่
นี่เป็น
แถวหนังพกมาบ่เนี่ย
น้อยหน่อย องค์เอาตัวนี้ไปก็ได้
คือจะเป็นเก่า
เลื่อนขึ้นไป
มันพ่อแก้วเพิ่นพูด
คู่กับองค์นั้นน่ะ
เพิ่นก็ อ่าเจริญพรออกตนญาติโยมเนาะเดี๋ยวเป็นเนาะสาธุ.
ข้างหน้าไว้แล้ว